You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.
สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็น Big Deal ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในตลาดหน้าร้อน 2024 ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้น แล้วมันจะทำให้วงการลูกหนังเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ย ถูกเขย่าโดยกลุ่มคนพวกนี้นะครับ มี big deal อะไรบ้างที่จะเกิดขึ้น เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นตัวคำตอบนะฮะ อยากจะเพิ่มเติมเสริมอะไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel นะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ big deal แรกที่อาจจะเกิดขึ้น นั่นก็คือเควินเดอบรอยครับ กองกลางชาวเบลเยียม ตัวเก่ามากประสบการณ์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้บางคนอาจจะงงนะครับ เฮ้ย KDB นี่เหรอพี่ จะย้ายเหรอ มันก็ไม่แน่ อย่าลืมนะครับว่าเควินเดอบรอยเนี่ยเขาเหลือสัญญากับซิตี้อีกเพียงแค่ 1 ปี ถึงเวลาต้องคิดครับ คิดถึงเรื่องอะไร คิดถึงเรื่องของอนาคต ว่าจะเอายังไงต่อ และก็อย่าลืมนะครับว่า เควินเดอบรอยกับแมนซิตี้นั้น โอ้โห ได้มาครบแล้วนี่ครับ ทั้งในประเทศและฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีก สโมสรโลก เขาได้มาแทบจะทั้งหมดแล้ว บอกเลยนะครับว่าความท้าทายมันค่อยๆ ลดน้อยถอยลงไป แล้วก็ล่าสุด นะครับเควินเดอบรอยเนี่ยมีการเปิดปากให้สัมภาษณ์กับสื่อสื่อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เขามีการคุยกับทางภรรยาคุยกับครอบครัว เกี่ยวกับในเรื่องของเส้นทางบั้นปลายอาชีพแล้วนะครับ คือตอนนี้มี ยักษ์ใหญ่จากลีกซาอุดิอาระเบียสนใจ KDB อยากจะเอา KDB เนี่ยไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับ และอย่างที่ทุกคนรู้ครับลีกซาอุเนี่ยโอ้โห ทุ่มโคตรทุ่มเลย นะครับ ระดับเควินเดอบรอยเนี่ยอยากจะได้เท่าไหร่ ขอให้บอกมา เดี๋ยวท่านชีคทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยก็จะจ่ายตังค์เอง แล้วก็ลืมนะครับว่าเควินเดอบรอยบางที อาจจะไม่ได้มองถึงในเรื่องของ ความสำเร็จแล้ว ไม่ได้มองในเรื่องของเวทียุโรปลีกสูงสุดอะไรแบบนี้แล้ว นะครับมันถึงเวลาที่เอาจะต้อง กอบโกย เม็ดเงินก้อนมหึมามหาศาลที่ซาอุดิอาระเบีย เพราะมันเป็นช่วงเวลาสุดท้ายของเขาในการที่จะ โกยเงินเหล่านั้น เควินเดอบรอยอาจจะไม่ได้มองเหมือนโทนี่โครสที่แบบพอแล้ว จบเลยแขวนสตั๊ด KDB อาจจะมองถึงในเรื่องของเม็ดเงิน ความสะดวกสบายของ ครอบครัวในอนาคตก็ได้นะครับดังนั้นจับตานะครับจับตาในเคสของ KDB ให้ดีๆ ทีนี้ไปดูบิ๊กดีลคนที่ 2 มันต่อเนื่องมันล้อไปกับข่าวของเควินเดอบรอยครับนั่นคือไมเคิลโอลิเซ่ ไมเคิลโอลิเซ่ในวันนี้ครับตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกันนะครับคือต้องบอกว่าไมเคิลโอลิเซ่เนี่ยเป็นเด็กหนุ่ม ไฟแรงมากด้วยพรสวรรค์ หลายๆฝ่ายยกย่องให้เด็กคนนี้เป็นเด็กที่อนาคตไกลสุดๆเลยนะครับแล้วสามารถไปเล่น อยู่ในระดับ top team ของพรีเมียร์ลีกได้ไม่ว่าจะเป็นเชลซี จะเป็นแมนซิตี้ได้ทั้งหมดเลยครับหรือจะเป็นแมนยูก็ได้ เล่นอยู่ทีมไหนก็ได้ครับเพราะว่าฝีเท้าถึงความสามารถถึง มีทุกสิ่งทุกอย่างที่นักฟุตบอลยอดเยี่ยมพึงจะมี ไมเคิลโอลิเซ่วันนี้ตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคือซิตี้เนี่ยวางว่าอาจจะต้องมีการซื้อ ผู้รักษาประตูคนใหม่แล้วก็กองกลางคนใหม่อย่างที่บอกครับ ถ้าหากว่า KDB หายไปแล้วใครจะเป็นจอมทัพขยับฟิลโฟเดนมาอยู่ตรงนั้นแล้วก็ เปิดโอกาสให้กับไมเคิลโอลิเซ่เป็นปีกขวาคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ โอ้คิดภาพตามเลยนะ ไมเคิลโอลิเซ่อยู่ด้านขวา ตรงกลางคือฟิลโฟเดน ด้านซ้ายคือเชเรมีโดกู นะฮะนี่คือพลังเกมรุก ยุคใหม่ของซิตี้ข้างหน้า ก็มีฮาแลนด์มีคูเลียนอัลวาเรสนะครับ แล้วก็โดยมีแจ็คกิลิชถ้าไม่ย้ายนะก็จะเป็นตัว support ที่ดี มันก็ไม่แปลกถ้าหากว่าซิตี้ในวันนี้ต้องการนักเตะอย่างไมเคิลโอลิเซ่ที่มีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ60ล้านปอนด์ บิ๊กดีลคนที่3ครับยังอยู่กับซิตี้เลยนั่นคือเอเดซอนผู้รักษาประตูดิรกีทีมชาติบราซิลในวันนี้เขามีชื่อพัวพันกับทางฝั่งของลีกซาอุดิอาระเบียครับแล้วก็ทางฝั่งของลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ยโอ้โหมีการโยนเงินในเรื่องของค่าโรงค่าแรงค่าเหนื่อยต่อปีเนี่ยมันเย้ายวนใจเหลือเกิน ถามว่าเอเดซอนอยากไปไหมต้องคิดบ้างละฮะ เพราะอย่าลืมว่าตอนนี้เอเดซอนเองก็แตะหลักอายุ30ละ แล้วเขากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาก็ได้ความสำเร็จมาหมดแล้วนะครับพรีเมียร์ลีก FA ลีกครับแชมเปี้ยนส์ลีก นะครับมันถึงเวลาแล้วใช่ไหมล่ะ ที่ จะไปโกยเงินเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวบ้าง จับตาในเคสนี้ให้ดีๆมีโอกาสเหมือนกัน นะครับ บิ๊กดีลคนที่ 4 กอนซาโล อีนาซิโอ กอนซาโล อีนาซิโอนะครับตอนนี้โอ้โห เนื้อหอมมากนะครับกองหลังคนนี้เป็นกองหลังถนัดเท้าซ้ายกองหลังที่เติมเกมรุกได้ดียืนตำแหน่งดี อ่านเกมขาดนะครับ เป็นกองหลังรุ่นใหม่นะครับตอนนี้ บอกเลยว่า อาจจะมี ศึกแดงเดือดนอกสนามเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าทั้งแมนยูทั้งลิเวอร์พูลต่างสนใจในเคสนี้เหมือนกันด้วย กองหลังคนนี้อายุเพียง 22 ปีอายุน้อยร้อยความสามารถมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 60 ล้านยูโรซึ่งเป็นตัวเลขที่จับต้องได้ ทั้งแมนยูทั้งลิเวอร์พูล ต่างต้องการกองหลังคนใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวรอดูนะครับว่า ทีมไหน จะได้ของดีราคาไม่แพงไปครอบครอง น่าสนใจมากนะครับกอนซาโล อินาซิโอน่าจะเป็นบิ๊กดีลที่เกิดขึ้น แล้วมาเขย่าวงการลูกหนังเวทีพรีเมียร์ลีกได้ค่อนข้างดีเลย ทีนี้ไปดูบิ๊กดีลคนที่ 5 อีวานโทนี่ครับอีวานโทนี่ตอนนี้กลับมาจากติดโทษแบนแล้วนะครับสำหรับกองหน้าดุริกีทีมชาติอังกฤษ ของทางพึ่งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ด อาจจะเป็น ซัมเมอร์ที่เบรนท์ฟอร์ดยอมในการที่จะต้องขายทางอีวานโทนี่ออกจากทีมเพราะว่าตอนนี้มีหลายทีมนะครับที่ให้ความสนใจในตัวของอีวานโทนี่ ไม่น้อยเหมือนกัน แล้วแต่ละทีมก็ต้องการกองหน้าตัวเป้า ในสไตล์การเล่นในประเภทของอีวานโทนี่ด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลก็ต้องการกองหน้าหมายเลข 9 สเปอร์ ต้องการกองหน้าแบบโป้งปิดบัญชี เชลซีต้องการใครสักคน นะครับในการเข้าไปแข่งขันกับทางนิโคลัสแจ็กสันแต่ไม่รู้ว่า เป็นที่ชื่นชอบของเอนโซมาเรสกาหรือเปล่ายังมีนิวคาสเซิลยังมีเวสต์แฮมซึ่งถ้าถามว่าทีมไหนควรจะต้องได้ไป ผมบอกเลยว่าสเปอร์นะครับ อย่ามองข้ามในเคสนี้เพราะว่าสเปอร์ต้องการกองหน้าประเภทกองหน้าตัวเป้าพวกเขาขาดตรงนั้นนับตั้งแต่ที่แฮร์รี่เคน ย้ายออกจากทีมไป แล้วอีวานโทนี่เองก็เหมาะสมเหมาะเจาะเหมือนกันไม่ต้องปรับตัวมีประสบการณ์เวทีพรีเมียร์ลีกอย่างโชกโชน แล้วเป็นนักเตะในสไตล์ที่ขยันมุ่งมั่น ดุเกรี้ยวกราด แล้วกัดไม่ปล่อยนะครับถือว่าน่าสนใจในเคสของอีวานโทนี่ก็ไม่รู้นะครับว่า ทีมไหนจะได้อีวานโทนี่ไปครอบครอง บิ๊กดีลคนที่ 6 ครับ เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียกองหน้าวัย 25 ปีคนนี้ก็ถือว่าเป็นบิ๊กดีลเหมือนกันนะครับเพราะดูแล้วก็ อยู่กับอาร์เซนอลไม่รุ่งครับ ต้องย้าย ย้ายไปอยู่กับทีมที่สามารถที่จะ เก็บเกี่ยว จำนวนเกมการเล่น ให้กับตัวเองลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีนักเตะคนไหนหรอกครับที่จะพึงพอใจในสถานะเป็นตัวสำรอง เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียก็รู้ดีครับว่าเขาต้องย้ายเพราะอยู่ไปก็สำรองถาวร แล้วดูเหมือนว่าอาร์เซนอลก็โอเค ขายก็ได้แต่ต้องได้ราคาประมาณ30ล้านปอนด์ ตอนนี้มีประมาณ 3-4 ทีมนะครับในเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ยอยากจะรับช่วงต่อ อยากจะคว้าตัว เอ็นเคเทียไปร่วมทีมด้วยซีซั่นที่แล้ว37เกมทุกรายการยิงไปกระจุ๋มกระจิ๋มครับ6ประตูทำได้อีกเพียงแค่3แอสซิสต์มันถึงเวลาครับที่ เอ็นเคเทียจะต้องหาความท้าทายใหม่ๆไปอยู่กับทีมใหม่ที่ไม่ใช่อาร์เซนอล บิ๊กดีลคนที่7นะครับ มาจากทีมเจ้าสัวน้อยฟูลแลมนั่นคือโรดิโกมูนิสครับ โรดิโกมูนิสครับเป็นหัวหอกชาวบราซิล ย้ายจากฟลาเมงโกมาอยู่กับฟูลแลมเมื่อปี 2021 แล้วผลงานซีซั่นที่แล้วเรียกได้ว่าพีคเลยนะครับลงเล่นไป33เกมในทุกรายการยิงไป10ประตูกับ1แอสซิสต์ถือได้ว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่น่าพึงพอใจ มีรายงานข่าวเหมือนกันนะครับว่าเชลซีกับสเปอร์เป็น2ทีมในลอนดอนที่เมียงมองไปที่กองหน้าวัย23ปีคนนี้ ซึ่งยังต้องรอสถานการณ์ของฟูลแลมก่อนว่าอยากจะขายมูนิสหรือไม่นะครับค่าตัวอยู่ประมาณ20ล้านยูโรเรียกว่าไม่แพงซื้อไป เพื่อไปแข่งขันภายในทีมซื้อไปเพื่อเพิ่มเติมในเรื่องของขุมกำลังเชิงลึกนะครับ บิ๊กดีลคนที่8นะครับ นั่นคือเอมิลสมิธโรเอมิลสมิธโรนะครับกองกลางลูกหม้อวัย23ปีของทางอาร์เซนอลก็ต้องถึงเวลาเหมือนกันนะครับในการที่จะขยับขยายตัวเองถ้าอยู่อาร์เซนอลต่อไปเขาก็เป็นเพียงแค่สำรองแบบถาวรเท่านั้นเป็นเพียงแค่อะไหล่เสริมเท่านั้นซึ่งเอมิลสมิธโรเนี่ยถ้าคุณจะมองภาพใหญ่คุณอยากจะติดทีมชาติ ก็ต้องย้ายออกครับเพื่อเป็นเล่นอยู่กับทีมไหนก็ได้ทีมไซส์กลางไม่ต้อง top team ในหัวตารางก็ได้ไซส์กลางเห็นวันนี้นะครับมีข่าวกับทางฟูลแลมคือฟูลแลมเนี่ยต้องการนักเตะกองกลางตัวรุกไปทำหน้าที่แทนบิลเลียน แล้วก็มาโป๊ะเชกับเอมิลสมิธโรเหมือนกันสมิธโรเองก็ไม่ต้องไปย้ายบ้านครับยังอยู่ในลอนดอน ขยับจากนอร์ทลอนดอนมาอยู่ที่ฝั่งเวสต์ลอนดอนซึ่งในเวลานี้ก็ไม่แน่นะครับถือว่าอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีของทางเอมิลสมิธโรก็ได้เพราะว่านักเตะคนนี้ผมเชื่อว่าเขาจะสามารถพัฒนาฝีเท้าของตัวเองได้ดีมากๆถ้าหากว่าอยู่กับทีมที่ มอบโอกาสเขาให้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง บิ๊กดีลต่อมาครับ นั่นก็คือเบนจามินเซสโกนะฮะเบนจามินเซสโกเนี่ยกองหน้าวัย 21 ปีของอาเบลลาฟซิกนะครับบอกเลยว่าคนนี้กองหน้าเนื้อหอมเลยนะครับมีหลายทีมให้ความสนใจในตัวเขาแต่ทีมที่เป็นเต็งหนึ่งเต็งจ๋าก็คือปืนใหญ่อาร์เซนอลของมิเคลอาร์เตต้าเนี่ยแหละครับโดยดูเหมือนว่าตอนนี้อาร์เซนอลจะเป็นเต็งหนึ่งนะครับนำหน้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เชลซี2ทีมคู่อริที่ให้ความสนใจในตัวของเบนจามินเซสโกแต่ดูเหมือนว่าเซสโกเนี่ยชื่นชอบในความเป็นอาร์เซนอลนะครับอยากจะลงเล่น ภายใต้การคุมทีมของมิเคลอาร์เตต้าและเขาเชื่อว่า ด้วยสไตล์ของอาร์เตต้าด้วยแนวทางของอาร์เตต้าแท็กติกของอาร์เตต้ารวมถึง ทุกสิ่งอย่างที่เป็นอาร์เซนอลมันเหมาะสม กับ character ของเขา แล้วอาร์เซนอลเองก็ต้องการกองหน้าตัวเป้าแบบเซสโกด้วยเร็วคล่อง ยิงคม ไปกับบอลได้ดีแล้วตอนนี้เซสโกถูกมองว่าค่าตัวของเขาอยู่ราวๆสัก 65 ล้านยูโรนะครับจับตาในเคสของเบนจามินเซสโกแล้วผมเชื่อว่าแฟนปืนน่าจะ happy ถ้าหากว่าได้เซสโกมาเป็นกองหน้าตัวเป้าคนใหม่แทนที่ เอ็นเคเทีย กราเบียลเชซุสนะครับ บิ๊กดีลต่อมาครับ ริชาร์ลิซอนครับริชาร์ลิซอนสตาร์ตัวรุกรีกินทีมชาติบราซิลบอกเลยว่าซีซั่นที่แล้วตกอับเหลือเกินนะครับไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่ง ได้เหมือนเดิมเลยครับสำหรับทางริชาร์ลิซอนแม้ว่าเจ้าตัวจะยืนยันผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับว่าอยากจะสู้ต่ออยากจะแย่งตำแหน่งตัวจริงกับทางสเปอร์ต่อแต่บอกเลยว่าโอกาสยากนะครับถ้าหากว่าสเปอร์ไปได้ตัวกองหน้าตัวเป้าคนใหม่ เขาจะกลายเป็นสำรองทันทีอย่าลืมว่าตัวรุกไปยืมตัวติโมแวร์เนอร์มาแล้วตีซนยังอยู่ครูเซฟสกี้ก็ยังอยู่ เจมส์เมดิสันก็เป็นกองกลางตัวรุกให้กับทีมเหลือแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นที่ริชาร์ลิซอนจะลงสนามได้ก็คือกองหน้าตัวเป้าแล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับเบรนนอนจอห์นสันก็อยู่ในข่าย ที่สร้างความประทับใจให้กับแอนส์ปอสเตโกกลูดังนั้นการย้ายทีมอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีในวันนี้เขามีข่าวกับทาง AC มิลานนะครับที่อยากจะได้ตัวเขาไปรวมถึงหลายๆทีมในซาอุดิอาระเบียแต่ตัดซาอุออกไปก่อนครับเพราะว่าริชาร์ลิซอนต้องการอยู่ในเล่นอยู่ในลีกสูงสุดในเวทียุโรปเหมือนเดิมนะครับนี่คือบิ๊กดีลที่ต้องจับตามองบิ๊กดีลรองสุดท้ายนะครับนั่นคือเจอราร์ดเบรนท์เฟด กองหลังตัวเก่งของทางเอเวอร์ตันนะครับตอนนี้เบรนท์เฟดเนี่ยขยับตัวเองก้าวเข้าสู่การเป็น นักเตะทีมชาติอังกฤษไปเรียบร้อยนะครับลงสนามเดบิวต์ได้เรียบร้อยกับเกมที่อังกฤษชนะบอสเนีย 3-0 เบรนท์เฟดอยู่ในข่ายที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการตัวนะครับโดยที่แมนยูเนี่ยมองเอาไว้ที่ประมาณสัก40ล้านปอนด์นะครับกับเด็กอายุเพียงแค่21ปีแต่เอเวอร์ตันบอกว่าไม่ได้40ล้านปอนด์มันถูกเกินไปถ้าจะขายต้องอยู่ราวๆ60ล้าน70ประมาณนี้ นะครับไม่ต่ำกว่า60ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาดูครับว่า แมนยูจะสามารถกระชากเบรนท์เฟดไปร่วมทีมได้หรือไม่แต่ก็มีข่าวอยู่เหมือนกันครับว่าเบรนท์เฟดเองก็ไม่รีบร้อนในการที่ย้ายออกจากเอเวอร์ตันอยากจะอยู่กับทีมต่ออย่างน้อยๆอีก1ซีซั่นเล่นเคียงข้างเจมส์ทาคอฟสกี้แล้วก็ยืนอยู่ข้างหน้าจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับโดยมีชอนไดส์ที่เขามองว่าเป็นเปรียบเสมือนคุณพ่อคนที่2เป็นตัวกุนซือนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวมาดูว่าเอเวอร์ตันหรือปีศาจแดงฝ่ายไหนจะสมหวังนะครับปิดท้าย Big deal ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับนั่นคือไบรอัน เอ็มบูโมไบรอัน เอ็มบรูโมนะครับตัวรุกจากเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้ก็เนื้อหอมเหมือนกันนะครับมีหลายทีมสนใจในตัวเขา2ในนั้นมีนิวคาสเซิลแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยมองไปที่ตัวแทนของโมซาลาห์ส่วนนิวคาสเซิลมองไปที่การทดแทน มิเกลอาเมรอนนะครับ เอ็มบูโมเนี่ย อายุเพียง 24 ปีนะครับอายุยังน้อยอยู่นะครับอนาคตไกลแล้วก็ไม่ต้องปรับตัวนะครับมีประสบการณ์ในเวทีพรีเมียร์ลีกอย่างโชกโชนนะครับแล้วก็พิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ฝีเท้าดีมีความสามารถนะครับตอนนี้ค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 ล้านปอนด์นะครับให้จับตาในเคสของเอ็มบูโมเหมือนกันมีโอกาสสูงนะครับที่จะได้ย้ายออกจากเบรนท์ฟอร์ดและไปอยู่กับทีมที่ใหญ่กว่าเบรนท์ฟอร์ดนะครับนั่นคือ big deal ที่เกิดขึ้นในตลาดหน้าร้อน 2024 อยากจะเติมเพิ่มใครบ้างส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับฟังกันจบลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด see first ไปเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel นะฮะเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.